คลิปต่อไปนี้นะครับผมเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ซึ่งมีภาพไม่เหมาะสมและคำหยาบคาย ซึ่งไม่เหมาะกับเด็กหรือเยาวชน ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำแก่เด็กนะครับ ก็โอเคก็สวัสดีครับผม Bit and RB นะครับผมวันนี้ก็มาในมุมแปลกนิดนึงนะครับผมอ่าปกติผมจะถ่ายบริเวณนี้เนาะซึ่งตอนนี้ก็จะรกนิดนึงเพราะว่ากำลังเตรียมย้ายครับผมกำลังเตรียมย้ายบ้านนะครับผมอ่าไปอีกที่หนึ่งนะฮะก็มันอาจจะรกนิดนึงนะครับผมตอนนี้รกกันแหละกำลังเริ่มรกแล้วตอนเนี้ยข้างล่างก็จะเป็นพวกบรรดากองเกิงเนาะโอเคนี่ประมาณนี้ครับผมไม่น่าจะเห็นหรอกในกล้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูมไม่ดูเดี๋ยวเดี๋ยวปรับนี่อยู่มีกล่องเกิงเนี่ยเป็นกล่องที่ผมขายของนะครับผมนี่มีไอผ้าผ้าเลโกคุนะครับผมไอผ้าคลุมเลโกคุนะฮะแล้วก็พวกกระโปรงกระเป๋าถักที่แม่ผมถักนะครับผมนี่ซื้อได้ที่ Shopee Shopee นะครับผม Shopee นะฮะโอเคแล้วก็มีอ่าพวกหูฟงหูฟังแล้วก็พวกรองเท้ามือสองนะครับผมไปซื้อได้นะครับผมอ่าขายอยู่ใน Shopee ซื้อได้ครับผมก่อนไปดูคลิปผมบอกเลยผมขายเลย Shopee นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไม่ใช่หรอกผมตัวสูงด้วยไงสูงสองร้อยนะครับผมตอนนี้สูงสองร้อยแล้วตอนนี้ณปัจจุบันเนาะโอเคนะครับผมวันนี้นะครับผมผมก็จะมารีวิวแล้วก็ reaction นะครับผมมังงะของไม่ใช่มังงะดิโดจินของคุณโอตะตัวปลอมนะฮะผมผมได้มาแล้วเป็นอีบุ๊กนะผมส่งมาทางอีเมลนะฮะ <laughs> อ่าโอเคบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าโดจินอันเนี้ยเนี่ยเป็นโดจินผู้ใหญ่นะครับผมไม่ใช่ของเด็กนะครับผมไม่ได้ให้เด็กดูนะฮะเดี๋ยวมาดู reaction แล้วก็รีวิวกันเลยนะครับผมมานะครับผมอ่าซึ่งตัวผมเนี่ยจะทำการเซ็นเซอร์ภาพอะไรพวกนี้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยว YouTube เนี่ยมันจะให้ผมติดเหลืองนะฮะเดี๋ยวช่องผมปลิวนะครับผมเดี๋ยวปลิวแน่นอนเชื่อผมนะครับผม YouTube ให้ผมปลิวแน่นอนนะครับผมโอเคเนาะงั้นก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผมไป let's go ไปก็โอเคเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับผมนี่นะก็ขอเซ็นเซอร์เยอะนิดนึงนะครับผมอ่าเดี๋ยว YouTube มันให้ผมติดเหลืองนะฮะโอเคนี่รูปอะไรเนี่ยทีรูปไปกันเนาะโอเคนี่นะเซ็นเซอร์ครับผมนี่เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์คำเตือนคลิปนี้สิบแปดบวกนะครับผมเด็กๆห้ามดูมึงห้ามดูเลยมึงห้ามดูอ่าถ้ามึงจะดูนะให้พ่อแม่คุณน่ะมาดูด้วยนะครับผมโอ้โห Fake Ota Redemption นะครับผม by Summer Fall นะฮะคนวาดนะครับผมเด็ดจริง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 โอ้โห สวัสดีค่ะฉันโรสจากช่องเฟกโอตะ พอดีจะมางาน meeting ที่จัดช่วงบ่ายนะคะ อ๋อ คุณโรสนี่เองเหรอครับ สวัสดีครับ เชิญทางนี้เลยครับ เดี๋ยวผมพาไปเดินที่ห้อง วี ไอ พี Room นะครับ สู้ๆนะครับ พวกผมจะคอยติดตามผลงานเพลงของพวกคุณเลยเรื่อยๆเลยนะครับ ขอบคุณนะคะ พากให้พากให้ อ๋อ นั่นงาน meeting ของยายหัวแดงน่ะยันน่ะชื่อโรสดังมากเลยนะ ในสเปซทูบอ่ะ เป็นช่องที่ชอบวิจารณ์ผลงานชาวบ้าน และนั่นคงเป็นแก๊งเพื่อนนางที่เชิญมาร่วมงานด้วยอะนะ ล่าสุดได้ข่าวว่าน้องๆในวงเดอะไอดอลก็โดนยายนั่นน่ะ ด่าผลงานเพลงซะยับเลยอะแถมตอนนี้เนี่ยยังมีหน้ามานั่งเก้าอี้ตัวเดียวกับที่น้องเธอปานเพิ่งนั่งไป กูยอมบ่ได้ <laughs> กูร้องไห้เลย โอเค <laughs> จบแล้วก็เป็นโดจินที่ดีมากเลยครับ อ่าถ้าที่อ่านดูเนี่ยเหมือนเหมือนล้อไอ้ที่คุณโอตะตัวปลอมนะครับผมได้ทำเกี่ยวกับ บี เอ็น เค เนาะอ่าเหมือนเป็นการล้ออ่ะอ่าประมาณนั้นนะครับผมเอ้าเอ้าเอ้าอ้าจ้าก็ผมบอกเลยว่าสิบเต็มสิบไม่หักนะครับผมก็เป็นมังงะที่ดีเลยแหละนะครับผมไม่ใช่มังงะโดจินที่ดีนะครับผมก็ผมรอเล่มสองเดียวครับผมอ่าคุณบอกเลยนะครับผมว่าจะให้อ่านฟรีกันนะฮะส่งมาอีเมลเหมือนเดิมนะฮะโอเคเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมแล้วอย่าลืมกด donate ที่ TipMe ให้ด้วยนะครับผมอ่าโอเค TipMe นี่ TipMe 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 นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้นะครับผมนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดสมัคร YouTube Membership ด้วยนะครับผมโอเคแล้วก็อย่าลืมไปซื้อของใน Shopee ผมด้วยนะครับผมอ่าใต้ description ด้านล่างนะครับผมมีสินค้าให้เลือกนะครับผมเป็นมือทรงมือสองของที่ใช้แล้วในบ้านผมนะครับผมมีแค่นั้นแหละจบเอ้ยเหนื่อยเหนื่อยจริงเหนื่อยจริงทั้งนั้นก็ see you again next video ครับผมแล้วเจอกันครับ next ไปแล้วเจอกันเย่เฮ้